สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เย็นวันที่ 1 มิถุนายน 2568 ดวงดีกันบ้างไหมคะ 5220 <laughs> วันนี้ดิฉันทำอาชีพถูกหวยไม่สำเร็จเลยอะค่ะ <laughs> ตอนนี้พาทุกคนมาที่หน้าบ้านนะคะ มาดูน้องบานบุรี มีเพื่อนคอมเมนต์ว่าไม่ปลูกบานบุรีล่ะคะ น้องให้รูปทรงเป็นพุ่มเป็นกอสวยนี่ค่ะ เรามีแล้วค่ะทุกคนค่ะ แต่ว่าในช่วงที่ถ่ายๆในส่วนข้างในนู้นไอ้น้องพวกนี้ยังไม่บานนะคะ เพราะว่าเราแต่งกิ่งน้อง น้องเป็นไม้พวกที่แบบว่าแต่งกิ่งแล้วต้องมีเวลาให้ต้องถึงฤดูกาลนะคะ น้องถึงจะออกมา เพราะว่าเราไม่ได้ปล่อยทิ้งไว้อะค่ะ พอถึงเวลาที่ต้นโทรมแล้วเนี่ย เราก็ตัดแต่งกิ่งน้องอะค่ะ มันก็เลยจะแบบ ปีหนึ่งก็ค่อยรอเวลาได้ดูทีหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ไม่ให้น้องสูงขึ้นด้วยค่ะ แต่เอาจริงนะดิฉันยังไม่รู้เลยว่าน้องสูงเหมือนพวกบานบุรีสีเหลืองไหม ต้องทำค้างทำร้านให้เขาเลื้อยขึ้นหรือเปล่า แต่ว่าเท่าที่ปลูกมาก็เห็นเขาอยู่ประมาณนี้ค่ะ แล้วเขาก็จะเริ่มโทรม พอโทรมดิฉันก็ตัดเขาทุกครั้ง <laughs> ตั้งแต่อันนี้พูดถึงในช่วง 3 ปีที่เราอยู่ที่เมืองไทยนี้นะคะ ก่อนหน้านั้น ที่เมืองไทยเราไม่เคยได้ปลูกเลยค่ะ อย่างที่บอกว่าเราทำงานไม่มีเวลาว่างที่จะปลูกต้นไม้ดอกไม้อะนะคะ ตอนนี้น้องกำลังสะพรั่งแล้ว ปกติน้องจะบานแบบบานเต็มๆแบบนี้นะ ไม่รู้ทำไมน้องแบบขยึกขยุยแบบนี้ น้องเป็นอะไรอะลูก หรือน้องบานยังไม่เต็ม หรือน้องบานแบบเต็มแล้วเริ่มเหี่ยว <laughs> แต่ลักษณะของความบานแฉ่งอะดิฉันชอบความบานแฉ่งของสีนี้มากทุกคน สี Old rose ไม่ใช่ Old rose ที่แปลว่าพระโอรสพระธิดาอะไรไม่ใช่นะคะ Old Old ที่แปลว่าเก่าหรือแก่นะคะ rose ที่แปลว่าดอกกุหลาบ Old rose ก็คือกุหลาบเก่าแก่ดั้งเดิมนะคะ เขาเรียกกันมาติดปากแล้วก็ติดปากกันแต่ไปไปมาๆทุกวันนี้จะกลายเป็นโอรสพระโอรสพระธิดาไปหมดแล้วนะคะ จริงๆสีโอโรสก็คือสีกุหลาบเก่าแก่ Old rose นะคะ ก็พูดให้ทุกคนได้ฟังเนาะ จะได้รู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วมันคือแบบนี้ บานแฉ่งสวยมากอะทุกคนดูสิ ชึบ <laughs> อย่าเอามือเหี่ยวๆดิฉันไปใส่เด็ดขาด <laughs> ทำให้ดอกไม้หมองหมด <laughs> สวยไหมทุกคนสวยเนาะ ชื่นใจ ตรงนี้ก็จะเป็น วาวน้ำนะคะ ก็เลยเว้นไปมาเป็นกอสีม่วงค่ะ เป็นพุ่มสวย ไม่รู้ว่าพี่ๆเพื่อนๆที่ปลูกบานบุรีแบบนี้ เวลาโทรมๆแล้วเนี่ยเขายืดขึ้นไหมคะ หรือว่ายังไง ดิฉันยังไม่เคยแบบปล่อยให้เขา โทรมค้างไว้อะนะคะ คือพอเขาเริ่มโทรมเราก็จะตัดเลย แต่งเพื่อให้เขาแทงขึ้นมาใหม่ เป็นกอใหม่แบบนี้ค่ะ ก็เลยยังไม่รู้ว่าหลังจากที่โทรมแล้วเขายืดขึ้นไหมเขายาวขึ้นหรือเปล่า มีใครปลูกอยู่ คอมเมนต์คุยกันได้นะคะทุกคน แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ค่ะ เรื่องฝอยเรื่องดอกไม้นี่โอ้ดิฉันฝอยได้ทั้งวันนะ แต่ว่าต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยในการที่ตอบคอมเมนต์น้อยมาก ฉันรู้ตัวเองว่าไม่ได้ตอบคอมเมนต์คืออย่างนี้ค่ะทุกคนค่ะ ดิฉันทำช่องดอกไม้ทำช่องหยุมหัว ทำช่องเดี๋ยวหมาเดี๋ยวแมว <laughs> ซึ่งตอนนี้ดิฉันก็จะลดเรื่องของเดี๋ยวหมาเดี๋ยวแมวลงแล้วนะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่อ่อนไหวแล้วก็เซนซิทีฟในหลายๆอย่างสำหรับหลายๆคน ซึ่ง หลายๆคนไม่ค่อยเข้าใจ ในบริบทที่เราสื่อออกไป บางทีบางเรื่องเราไม่คิดว่ามันจะดราม่าแต่มันก็ดราม่าได้อะค่ะทุกคน มันทำให้ดิฉันเบื่อนะคะ มันไม่สนุกเท่าทำเรื่องของดอกไม้อะค่ะ ก็เลยคิดว่าดิฉันจะคงไว้แค่ช่องดอกไม้กับช่องหยุมหัวนะคะ ซึ่งช่องหยุมหัวเนี่ยดิฉันยัง ตัดคลิปที่ไปเที่ยวอังกฤษ 5 เดือนเนี่ยยังไม่เสร็จเลยนะคะ ตั้งแต่ปีที่แล้วนะ <laughs> ตัดคลิปไม่เสร็จสักทีค่ะ เพราะว่าการตัดคลิปของดิฉันเนี่ยจะหาข้อมูล หาเรื่องราว ซึ่งเวลาเราไปที่ปราสาทนี้เราก็จะหาข้อมูลของปราสาทนี้มาเล่าให้ทุกคนฟังอะไรแบบนี้ค่ะ มันก็เลยจะช้าๆนิดนึงนะคะ ตอนนี้กำลังสาละวนอยู่กับเรื่องของการล่าแม่มด เพราะว่าเราขับผ่านที่บริเวณภูเขาเพนเดอร์ฮิล ในแคว้นแลนคาเชอร์ นะคะ ก็อยู่ในช่วงที่เราหาข้อมูลเรื่องของแม่มดนะคะ พยายามที่จะอ่านแล้วก็แกะเรื่องราวออกมาให้มันถูกต้องที่สุดเท่าที่จะถูกได้นะคะ ถึงจะเอาออกมาให้เพื่อนๆได้ชม อันนั้นก็เป็นสาเหตุหนึ่งทำให้ดิฉันในเวลาตอบคอมเมนต์เนี่ยมีเวลาน้อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องหยุมหัวเอง ไม่ว่าจะเป็นช่องหมาแมวเองนะคะ ดิฉันจะให้ความสนใจ กับความเป็นจริงประวัติศาสตร์ที่มันถูกต้อง มาสื่อให้ทุกคนได้ชมนะคะดิฉันชอบแนวนี้ค่ะ ไปเที่ยวปราสาท ไปเที่ยวดอกไม้สวนดอกไม้ ไปเที่ยวสถานที่ที่คนหลายๆคนเขาไม่นิยมอ่ะ <laughs> หลายๆคนเขานิยมแบบที่สวยๆอะไรเงี้ย แต่ดิฉันชอบไปปราสาทค่ะ ไปแนวปราสาทนะคะ ถ้าหากว่ามีใครที่ชอบแนวเดียวกัน ก็ไปแวะเยี่ยมกันได้นะคะ ปราสาทลุงเอียนด้วยรักและหยุมหัวค่ะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้อัปเดตคลิปใหม่ๆเลยนะคะ แต่คิดว่าจะเอาไอ้พวกเก่าที่ตัดใหม่อ่ะที่ไม่เว่นเวอร์อ่ะเอามาลงให้ทุกคนได้ชมอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าคลิปเก่านี่โหพูดเว่นเวอร์แล้วก็ไม่ค่อยได้ speed คลิปแล้วพูดช้ามากค่ะ ทุกคน พูดช้าแล้วเป็นคนพูดช้า <laughs> คลิปนี้ก็จะขอ speed นะคะ ดิฉันคิดว่าเวลาคุณฟังดิฉันพูดช้าๆแบบเนี้ยไม่สนุกหรอกค่ะ มันน่ารำคาญอ่ะเนาะแล้วกี่นาทีแล้วเนี่ย7 นาทีแล้วด้วย เดี๋ยวขอ speed สักคูณ2คูณ3กันแล้วกันนะ จะได้จบไวๆนะคะ ทุกคนค่ะไม่มีอะไร คลิปนี้พาทุกคนมาชมดอกไม้ที่ด้านหน้าทำไมด้านหน้านี่ค่ะ ด้านหน้าถนนสายชนบท ตรงข้ามก็จะเป็นทุ่งนา เราอยู่กลางทุ่งนาค่ะ อย่างที่บอกนะคะ นี่ค่ะ ด้านหน้าของเราลูกชายกำลังปิดร้านขายน้ำนู่นค่ะสีเหลืองๆเขียวๆนู่น ร้านนี้ก็เป็นร้านที่เราเคยขายส้มตำแต่ว่าไม่ไหวค่ะทุกคน ส้มตำนี่เป็นอะไรที่เราจะต้องประคับประคองรสชาติให้เหมือนทุกครกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตำป่าตำไทยตำอะไรก็ตาม รสชาติมันจะต้องออกมาแบบเหมือนที่ลูกค้าเขาเคยกินอะนะคะ เพราะฉะนั้น เหนื่อยตรงนั้นด้วยแล้วก็ร่างกายไม่ไหวด้วยก็อ่ะจบนะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแปลงร้านให้เป็นอาจจะนะคะ อาจจะเป็นที่สอนภาษาอังกฤษให้ลูกสาวกับลูกชายนะคะ ตรงนี้ค่ะ ส้มตำแม่ไม่ไหวแล้วค่ะ ขายแค่ยำแหนมข้าวทอดพอ อันนี้ก็เป็นบริเวณด้านหน้าบ้านของเราประมาณนี้นะคะ แล้วก็อีกตามเคยค่ะ ลูกๆดิฉันก็มากดดัน เพราะว่าได้เวลาอาหารแล้วนะคะ <laughs> แม่อยู่ไหนฉันไปตรงนั้น เพราะว่าฉันหิวแล้วค่ะทุกคนคะแค่นี้นะคะ พามาชมบานบุรีเท่านั้นค่ะ สวยๆฉ่ำๆเลยนะคะ เอาไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ